จะเลือกช้อปแบบไหนดี จะช็อปกับโครงการคนละครึ่ง หรือโครงการช้อปดีมีคืนดี และแต่ละโครงการเนี่ยมีเงื่อนไขยังไงมาติดตามได้จากคลิปนี้กันค่ะ ฝากช่อง YouTube Channel ดอกเตอร์ตุ้ยด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจ มาดูกันค่ะว่าแต่ละโครงการเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โครงการคนละครึ่งนะคะ คนที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนสำหรับโครงการคนละครึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นประชาชนคนไทยที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ และต้องไม่เป็นผู้ถือบัตรบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่มเปิดลงทะเบียนเนี่ยในเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม เนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม หกสาม นะคะที่ผ่านมา ส่วนโครงการช้อปดีมีคืนเนี่ยคนที่มีสิทธิ์ใช้โครงการนี้ก็จะเป็นคนทั่วไปที่ต้องเสียภาษีนะคะ และก็ต้องไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และที่สำคัญก็คือต้องไม่ได้ใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลือกใช้สิทธิ์โครงการคนละคนละครึ่งไปแล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้สิทธิ์กับโครงการช้อปดีมีคืนได้นะคะ ในโครงการคนละครึ่งเนี่ยต้องเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะ ส่วนโครงการช้อปดีมีคืนเนี่ยไม่ได้ต้องลงทะเบียน เพียงแต่มันจะต้องมีเงื่อนไขเวลาที่เราจะยื่นภาษีเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาติดค่อยๆติดตามกันค่ะ โครงการคนละครึ่งเนี่ยสิทธิประโยชน์ก็คือภาครัฐเนี่ยจะช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะช่วยจ่ายเนี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน แล้วก็รวมทั้งหมดทั้งตลอดโครงการเนี่ยไม่เกิน สามพัน บาทต่อคนตลอดโครงการนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นการช่วยค่าใช้จ่ายมาเลย โดยไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันต่อคน และก็ไม่เกิน สามพัน บาทต่อคนตลอดโครงการนะคะ ก็คือช่วยกันคนละครึ่ง คือสมมติว่าถ้าเราไปรับประทานอาหาร และค่าอาหารเนี่ย สามร้อย บาท ก็คือเราออก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ภาครัฐเนี่ยช่วยออกอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนวิธีการที่ภาครัฐจะช่วยจ่ายเงินเนี่ยก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ส่วนโครงการช้อปดีมีคืนเนี่ยสิทธิประโยชน์ก็คือ นำค่าซื้อสินค้าหรือบริการเนี่ยมาหักลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริงนะคะ แต่ไม่เกิน สามหมื่น บาทสำหรับปีภาษี สองห้าหกสาม นี้นะคะ ก็คือ ใช้สำหรับลดหย่อนในปีนี้ เอกสารที่ต้องใช้สำหรับประกอบเพื่อยื่นการลดหย่อนภาษีเนี่ยก็จะเป็นใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะคะ หรือถ้าเป็นสำหรับพวกสินค้า โอท็อป หรือหนังสือเนี่ยก็จะต้องเป็นใบเสร็จรับเงินเต็มรูปแบบนั่นเอง แล้วก็สิทธิประโยชน์ตรงนี้ว่าลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับฐานภาษีที่เราเสียนะคะ ตรงสิทธิประโยชน์ของช้อปดีมีคืนที่ขึ้นกับฐานภาษีที่เราเสียเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้เสียภาษี หรือคิดคำนวณออกมาแล้วเนี่ยเงินได้สุทธิไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกเนี่ยก็จะไม่ได้สิทธิประโยชน์ในโครงการช้อปดีมีคืนนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มพวกนี้ก็ไปใช้เรื่องของ โครงการคนละครึ่งเอา ส่วนถ้า มีฐานภาษีที่เราต้องเสียเนี่ยอยู่ที่อัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอกาสได้คืนภาษีสูงสุดเนี่ยถ้าเราช็อปแบบเต็ม max ก็คือ สามหมื่น บาทที่เขากำหนดไว้เลยนะคะ ก็จะมีโอกาสได้คืนภาษีสูงสุดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าเราเสียฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ และเราช็อปเต็ม max สามหมื่น บาทนำมาใช้ลดหย่อนภาษีเนี่ยเราก็จะได้คืนภาษีหรือลดภาษีไปได้เนี่ย สามพัน บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าสิทธิประโยชน์ตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับฐานภาษีที่เราต้องเสียนั่นเองนะคะ ถ้าฐานภาษีสูงเนี่ยก็ดูเหมือนก็จะได้ลดภาษีเนี่ยไปเยอะกว่า หรือได้คืนภาษีสูงนั่นเองนะคะ ในโครงการคนละครึ่งนะคะ ตลอดช่วงโครงการในการใช้จ่ายเนี่ยก็คือจะต้องเป็นการใช้จ่ายช่วง ยี่สิบสาม ตุลาคม หกสาม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม อันนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่จ่ายกันคนละครึ่ง ถ้าเราไปกินอาหารตามร้านอาหารในช่วงนี้เราค่าอาหาร สามร้อย บาท ก็คือเราก็ ใช้จ่ายผ่านแอป G Wallet ผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ในการจ่ายเราต้องออก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็รัฐก็ช่วยออกผ่านแอปเป๋าตังตรงเนี้ยอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง แต่ถ้าค่าอาหารวันนั้นเนี่ย ห้าร้อย บาท แล้วเราจะต้องจ่ายเนี่ย เราก็คือต้องจ่ายทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ที่ต้องออกเอง เพราะว่ารัฐจะช่วยออกคนละครึ่งก็จริง แต่ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ตลอดทั้งโครงการตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาเนี่ย ก็ทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน สามพัน บาทต่อคนนะคะ ตลอดโครงการ ใช้สิทธิ์ได้ที่ ร้านอาหาร ร้านค้าทั่วไปนะคะ สามารถซื้อพวกอาหารต่างๆ สินค้าทั่วไปเครื่องดื่มก็ได้ แต่ต้องเป็นร้านค้าที่เขาเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ เพราะว่าจะต้องมีการชำระเงินผ่าน G Wallet ผ่านแอปเป๋าตังนั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ส่วนโครงการช้อปดีมีคืนเนี่ย การใช้จ่ายก็จะเป็นช่วงเดียวกันนะคะ ก็คือ ยี่สิบสาม ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม สินค้าที่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้เนี่ยก็คือเป็นสินค้าหรือบริการหรือหนังสือหรือสินค้า โอท็อป นะคะ ที่อย่างที่บอกที่ร้านค้านั้นๆเนี่ยต้องออกสามารถออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบได้ หรือถ้าสำหรับหนังสือและสินค้า โอท็อป เนี่ยก็ต้องเป็นใบเสร็จรับเงินเต็มรูปแบบนะคะ ที่ร้านค้านั้นต้องออกให้เราได้ แต่ไม่รวมค่าสุราเบียร์ไวน์ ยาสูบ ค่าน้ำมัน ค่าแก๊สสำหรับยานพาหนะ ค่ารถยนต์ ค่ารถจักรยานยนต์และเรือนะคะ ค่าหนังสือพิมพ์และนิตยสารที่เป็นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ค่าจัดนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ ค่าที่พักโรงแรม จะไม่ได้อยู่ในส่วนของโครงการช้อปดีมีคืนนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะเลือกช้อปแบบไหนเนี่ยว่าจะช็อปกับโครงการคนละครึ่งหรือโครงการช้อปดีมีคืนเนี่ยก็ศึกษาเงื่อนไขแล้วก็สิทธิประโยชน์ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถใช้สิทธิ์กับโครงการช้อปดีมีคืนได้นะคะและถ้าต้องการใช้สิทธิ์กับโครงการคนละครึ่งเนี่ยก็ต้องไปลงทะเบียนการใช้ก่อนนะคะส่วนโครงการช้อปดีมีคืนเนี่ยถ้าเราจะใช้เนี่ยก็ต้องดูเรื่องของการใช้จ่ายของเราด้วยแล้วก็ร้านค้านั้นเนี่ยต้องสามารถออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบให้เราด้วยนะคะ การใช้จ่ายเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในช่วงเดียวกันก็คือ ยี่สิบสาม ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม นะคะก็ยังไงก็ศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจว่าเราจะเลือกช้อปแบบไหน ส่วนถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนและเป็นการลงทุนผ่านกองทุนรวมนะคะทางเพจเนี่ยก็มี E-book ก้าวสู่เป้าหมายด้วยกองทุนรวมนะคะที่จะอธิบายเรื่องราวต่างๆของกองทุนรวมค่าต่างๆรวมถึงวิธีการเลือกกองทุนรวมให้เหมาะกับแผนการเงินของเรานะคะถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะสามารถเข้าไปทดลองอ่านแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยจากเว็บไซต์ของ Map Market แล้วก็ Ookbee นะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ